สีขาวที่ตรงกลางอันนี้หมายความว่าสวิตช์อยู่ในสภาวะ off ถ้าเราอยากจะปรับกระจกมองข้างก็ให้หมุนสวิตช์ตัวนี้ครับ มาทางด้านขวาก็คือ right ทางด้านขวา ถ้าเราใช้นิ้ว กดสวิตช์กลมๆลงมา กระจกก็จะถูกกดต่ำลงมา ถ้าเราใช้นิ้วดันสวิตช์ตัวนี้ขึ้น ดันขึ้น มุมของกระจก ก็จะถูกเงยขึ้นไป ด้านบนนะครับ ถ้าเรา ใช้นิ้วดันสวิตช์ตัวนี้ไปทางด้าน ซ้าย มุมของกระจกก็จะเข้าตัวรถ ถ้าเราดันสวิตช์ตัวนี้ไปทางด้านขวา มุมของกระจก ก็จะถูก ดันไปทางด้านขวานะครับ การปรับกระจกผมจะขอแบ่งการปรับอยู่ใน2ลักษณะนะพี่หมูนะ ลักษณะที่1ก็คือมุมก้มมุมเงยปกติ เขาจะให้ มุมด้านล่างนี้ ของกระจกนะ อยู่ตรงด้ามจับประตูอันแรก นะครับก็ตำแหน่งก็ประมาณนี้ แต่ไม่สามารถใช้ได้กับรถทุกคัน นะครับเพราะทรงของรถ และประตูของรถ อาจจะแตกต่างกันไปบ้างครูป๊อกก็เลยบอกว่า ให้ ท้ายรถ ตรง ประมาณไฟท้ายสีแดงๆมุมตรงนั้น อยู่ประมาณ ครึ่งหนึ่ง ของกระจก โดยแบ่งกระจกเป็น2ส่วน ส่วนล่างกับส่วนบนนะครับ ให้ท้ายรถ อยู่ประมาณครึ่งหนึ่งของกระจก เพื่อที่จะไม่ให้มุมของกระจกกดต่ำเห็นพื้นมากเกินไป เพื่อไม่ให้มุมของกระจกเงยขึ้นเห็นด้านบนมากเกินไป นะครับอันนี้คือลักษณะแรก ลักษณะที่2ก็คือ การปรับ ให้เห็นด้านข้างของรถ ขอแบ่งเป็น3ส่วน ส่วนที่1ก็คือส่วนด้านซ้ายสุด ส่วนที่2คือส่วนตรงกลาง ส่วนที่3คือส่วนด้านขวาสุด ขอแบ่งเป็น3ส่วน ส่วนที่1ให้เห็นตัวรถของเรา ถ้าเราเห็นตัวรถของเรา ก็จะสามารถเห็นรถที่วิ่งมาที่ท้ายรถเราด้วย และเมื่อเราขับรถอยู่เลนซ้ายสุดคือเลนริมฟุตบาท เราจะเปลี่ยนไปเลนกลางคือเลนขวามือในจังหวะนั้นรถที่วิ่งมาอยู่ท้ายรถเราเขาจะเปลี่ยนไปเลนกลาง จังหวะเดียวกับเราเลยเราจะได้เห็นรถเขา ว่าเขาเปลี่ยนไปทางขวาจังหวะเดียวกับที่เราจะเปลี่ยน ก็จะ ระวังกันได้ส่วนที่2 ให้เห็นเลนกลาง ถ้าเราอยู่เลนซ้ายสุด แล้วเราจะเปลี่ยนตำแหน่งของรถไปอยู่เลนกลาง และณขณะนั้นรถที่วิ่งอยู่เลนกลางน่ะ เขาวิ่งขึ้นมา เราจะคาดคะเนได้ว่าเราสามารถที่จะเปลี่ยนเลนไปหาเลนเขาได้หรือเปล่า คือเวลาเปลี่ยนเลนไปหาเลนเขา มองกระจกมองข้างทางขวาแล้วเห็น รถที่วิ่งมาทางขวามือคือเลนกลางเนี่ย วิ่งมาเร็ว ลักษณะรถที่เขาวิ่งมาเร็วนั่นหมายความว่าหน้ารถเขาจะใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเนี่ยเขาเรียกว่าเขาวิ่งมาเร็วกว่าเรา เราจะเปลี่ยนไปเลนเขาได้ไหม ไม่ได้ แต่ถ้าเรามองจากกระจกมองข้างด้านขวาแล้ว หน้ารถเขาเล็กลงเล็กลง อันนั้นคือเราเร็วกว่าเขา เราเปลี่ยนได้ นี่คือประโยชน์ของการ ปรับ กระจกด้านข้าง ในส่วนที่2และ ต้องเห็นส่วนที่3เพื่อที่จะได้เห็นเลนที่อยู่ทางขวาสุด สมมติว่าถนนของเราเนี่ยมีอยู่3เลนนะ พี่หมูนะ เลนซ้ายสุดคือริมฟุตบาท เลน2คือเลนกลาง เลน3คือเลนที่ติดกับเกาะกลางถนน เราจะต้องเห็น เลนขวาสุดด้วย เพราะถ้าจังหวะที่เราเปลี่ยนไปเลนกลางคือเลนที่2และเลนที่3คือเลนที่อยู่ริมเกาะฟุตบาท จังหวะนั้นเขาก็จะเปลี่ยนมาเลนกลางเหมือนกันคือใจตรงกัน เราก็จะได้เห็นรถเขาด้วย ว่าเราสามารถจะเปลี่ยนไปเลนกลางได้ไหม ถ้ารถเลนที่3ที่เขาวิ่งอยู่ตรงเกาะกลางถนนเขาเร็วกว่าเรา เราไปเลนกลางได้ไหม ไม่ได้ ถ้าไปเลนกลางเลนที่3เลนที่ติดกับเกาะกลางถนนเขาเร็วกว่าเรา เขาอาจจะชนเราได้